เรียวเมดแฟมิลี่สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องดูดเสมหะ Cliq รุ่น TC-2000V ครับ เครื่องดูดเสมหะรุ่นนี้ทำจากวัสดุอลูมิเนียม แข็งแรง ทนทาน ทำงานด้วยระบบปั๊มสุญญากาศ ระบบลูกสูบ ดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องใส่สารหล่อลื่นครับ โดยตัวเครื่องนะครับ จะมีอัตราการดูดอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ลิตรต่อนาที มาพร้อมกระบอกเก็บเสมหะขนาด แปดร้อย มิลลิลิตร น้ำหนักเครื่องเพียง สี่จุดเจ็ด กิโลกรัมครับ ในส่วนของหน้าปัดแสดงผลนะครับ จะมีเกียรติวัดระดับแรงดูดของเครื่องดูดเสมหะ มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรประหลอดครับ อุปกรณ์ประกอบการใช้งาน สายซิลิโคนที่มาพร้อมแบคทีเรียฟิลเตอร์ครับ และ Connecting Tube ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ให้ใช้สายซิลิโคนที่มาพร้อมแบคทีเรียฟิลเตอร์ต่อเข้ากับตัวเครื่องโดยใช้ด้านนี้นะครับ ทำให้แน่ใจว่าต่อสนิทเข้ากับตัวเครื่องแล้ว อีกฝั่งของซิลิโคนต่อเข้ากับข้อต่อของฝากระปุกด้านบนบริเวณนี้ครับ จากนั้นอีกด้านที่ไปหาผู้ป่วยให้ต่อเข้ากับสาย Connecting Tube ครับ ส่วนอีกด้านของ Connecting Tube นะครับ ให้ต่อเข้ากับ Fingertip กับสาย Suction ครับ การเซตค่าในการใช้งานขั้นตอนแรกเปิดเครื่อง จากนั้นอุดช่องอากาศอีกฝั่งที่จะต่อไปหาผู้ป่วยครับ สังเกตที่ตัวหน้าปัดนะครับ ตัวเข็มจะค่อยๆเพิ่มค่าแรงในการดูดเรื่อยๆ เราจะอุดไปเรื่อยๆจนกว่าเข็มจะเริ่มนิ่งครับ จากนั้นนะครับให้ปรับค่าที่ต้องการใช้งานโดยปกติผู้ใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดครับ หลังจากปรับได้ค่าที่ต้องการแล้วนะครับ ให้ปล่อยมืออีกด้านที่อุดช่องอากาศเอาไว้ จากนั้นปิดเครื่อง อีกด้านของช่องอากาศนะครับ ให้ต่อเข้ากับ Connecting Tube เตรียมพร้อมสำหรับการใช้งาน เปิดเครื่องอีกครั้งสามารถใช้งานได้เลย ไม่จำเป็นต้องตั้งค่าใหม่ครับ